สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานทำสีครับ เพราะว่าถ่ายไม่ทันครับ ตู้หลังนี้มาถึงโรงงานก่อนครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักครับ ทึบนะครับ สี่บานทึบครับ ขาสิงครับ เป็นตู้ของช่างน้อยครับ ช่างจำลองคุ้มน่วมครับ นี่ครับ สวยงามครับ ขนาดของตู้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับ ความกว้างด้านหน้าก็เมตรหกสิบครับ ความสูงจากพื้นถึงบนก็ เก้าสิบห้า เซนครับ เป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งทำครับ มีด้วยกันสองหลังครับ หลังนี้มีความยาวเมตรหกสิบครับ และอีกหลังนึงจะมีความยาว สอง เมตรครับ นี่ครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มาถูกต้องตามกฎหมายครับ เนี่ยครับ พร้อมที่จะทำสีส่งลูกค้าแล้วครับ หนึ่งเดียวในโลกครับ เนี่ยครับ ไม่มีวางขายตามท้องตลาดครับ อยากได้ต้องสั่งทำเท่านั้นครับ ทำอีกหลังหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันไหมครับ <laughs> ช่างบอกว่าเหมือนเหมือนครับ อาจจะเหมือนจริงครับ แต่ว่าลวดลายไม้ต่างๆไม่เหมือนกันแน่นอนครับ หนึ่งเดียวในโลกครับ นี่ครับ ตู้สี่เหลี่ยมสี่ลิ้นชักครับ สวยงามครับ ขนาดอย่างที่บอกครับ ยาวเมตรหกสิบเนาะ เนี่ยครับ กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับ ลิ้นชักก็สวยงามครับ เดินไปลูกฟักเจาะมือ กุญแจแล้วควักมือจับให้ด้วยครับ นี่ครับขาสิงครับ บัวคว่ำบัวหงายเนาะ อ่า เนี่ยครับ ลิ้นชักก็สวยครับ กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับ ขนาดเมตรหกสิบนะครับ กำลังดีครับ เอาไปวางทีวีก็ได้ครับ เอาไปวางของโชว์ อ่า ก็ได้ครับ เอาไปใส่สิ่งของได้หมดเลยครับ เป็นตู้สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับ ลิ้นชักก็ต้องสี่ลิ้นชักครับ อ่า เนี่ยครับ เจาะกุญแจควักมือจับให้ด้วยครับ ดูด้านในกันครับ นี่ครับ ด้านในค่อนข้างกว้างครับ ลิ้นชักก็ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ นี่ครับ ความลึกก็ สี่สิบ กว่าเซนครับ ความสูงก็ประมาณ สิบสอง เซนครับ สวยงามครับเนี่ยครับ มือจับครับ ฝีมือของช่างจำลองคุ้มน่วมครับ อ่า เป็นช่างที่มีฝีมือดีครับ ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับ เนี่ยครับ การที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องดูช่างอันดับแรกครับ ฝีมือช่างครับ การเข้าปากไม้ปากบานตู้ครับ ต้องเนียบครับ ก่อนที่จะเสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพิจารณาดูกันให้ดีครับ เพราะราคาค่อนข้างแพงครับ ก็ต้องซื้อ ซื้อใช้แล้วก็ต้องซื้อให้คุ้มครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยครับ จะได้ถ่ายคลิป เอาตู้ดีๆ ตู้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ สวัสดีครับ